โอเค ก็อย่างที่เราทราบกันเลยว่า Brawlhalla เนี่ยมีการอัปเดต patch เข้ามาใหม่ ก็จะมีการอัปเดตเสียงเข้ามาด้วยผม ก็คือจะเอาเสียงจากในคอนโซลเนี่ยมาลงใน พี ซี ไออันดั้งเดิมของมันเนี่ยมันอยู่ในคอนโซลครับผมไอเสียงพวกนี้แต่ว่าเขาเอามาลงใน พี ซี เฉยเลยงงเหมือนกัน อันเก่าดีๆก็มีเอาอันนี้มาลงทำไมก็ไม่รู้ ก็อันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นอาวุธดาบครับผม ก็ดาบเนี่ย End Light มันจะเปลี่ยนเป็นการแบบ ทำให้มันดูคมขึ้นหรืออะไรก็ไม่รู้นะ อ่ะก็จะเป็นแบบนี้ครับผม อ่ะมันก็จะ เป็นการฟันรัวๆแบบนี้ อ่าดาบ ดาบก็มีการเปลี่ยนแปลง End Light ประมาณนี้ ถัดมาแล้วก็จะเป็นค้อนครับผม ค้อนก็จะมีดาวไลท์ เห็นไหมเสียงมันจะแบบแปลกๆ มันจะไม่เหมือนเดิม ประมาณนี้ แล้วก็ไซไลท์ครับผม ไซไลท์ของค้อน นะมันก็จะเอาเสียงของการแซค้อนมาใส่ครับผม นะ เสียงแซ กับเสียงไซไลท์ อันเดียวกันเป๊ะเลย ก็แค่เสียงแซมันจะดูทุ้มๆกว่าแค่นั้นเอง แล้วก็เสียงการปาอาวุธครับผม มันจะดูหนักหนักขึ้น นะประมาณนี้ รู้สึกว่าชอบอันเก่ามากกว่านะ อ่ะ แล้วก็เป็น End Light ของหมัด ก็จะประมาณนี้ เหมือนก็เป็นการเอาการกดแซ มารวมกัน <laughs> ให้มันรัวๆ แค่นั้นเลย นะเสียงก็จะแบบแปลกๆหน่อย แล้วก็การปาอาวุธ นะก็จะ ประมาณนี้ อ่ะถัดมาแล้วก็จะเป็นธนูนะครับผม มันก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะดาวไลท์ มันจะเปลี่ยน เสียงมันจะคล้ายๆกับ End Light ของธนูเลย เนี่ยแปลกๆไหม <laughs> แล้วก็การกดไฮไลท์ครับผม นะ เสียงเดียวกับแซเป๊ะเลย นี่ เสียงเดียวกันเป๊ะเลย <laughs> แล้วก็ท่าดาวแอร์ครับผมของธนู ก็จะแบบนี้ แน่ด้วย นะเสียงก็จะแบบแปลกๆหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวก็ชิน ถัดมาแล้วก็จะเป็นอาวุธคาต้านะ แหมขนาดอาวุธคาต้ายังไม่รอดเลย ก็จะเป็นการกด End Light เสียงมันจะแบบแหลมแหลมแหลมขึ้นเยอะเลย เหมือนคาต้ามันจะปรับให้เสียงมันจะแหลมขึ้นนะ ทุกท่าเลย เสียงดูแหลมขึ้นมาก แสก็จะดูแบบทุ้มๆ กาวพาเหมือนเดิม ปาวุธนะปาวุธเสียงเปลี่ยน ก็จะเป็นเสียงเดียวกับแน่เลย แต่แค่จะหนักๆกว่า ก็โอเค ในส่วนตัวของผมนะ ความคิดส่วนตัว ผมคิดว่ามันอันเก่ามันดีกว่า อันนี้มันดูยังไงไม่รู้ ดูแปลกๆ เสียงมันดูแหลมๆ แล้วดูไม่เข้ากับอาวุธเลย อันเก่าดีกว่า เห็นๆเลย เอาเข้ามาทำไมก็ไม่รู้นะ อันใหม่เนี่ย คือจริงๆแล้วมันก็มีมานานแหละ แต่ว่ามันอยู่ในคอนโซลไง แล้วเขาเอามาลงใน พี ซี มันก็เลยจะดูแบบแปลกๆหน่อย คนที่ว่าเล่นคอนโซลมันก็จะรู้สึกว่าปกติ แต่ว่าคนที่เล่นใน พี ซี มาก่อนเนี่ย คือมันจะงงมากเลยว่ามันเสียงอะไรวะเนี่ย คือบางอันมันก็เปลี่ยนซะจนแบบ มันไม่น่าใช่อาวุธเนี่ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเจอคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ไว้เจอกันทุกคน